สวัสดีค่ะโรสนะคะ ไม่ร้อนเลยบรรยากาศแบบเย็นมากเลยค่ะทุกคนลมมีลมด้วย <laughs> ร้อนไม่ร้อนก็บ้าแล้ว ร้อนมาก สวัสดีค่ะน้องลิน ร้อนไหมคะ ร้อนมาก วันนี้เรามารอดู ป้ายโปรเจกต์วีเออร์ตรงวีกันที่ MBK นะคะ ช่วงนี้โปรเจกต์เยอะมากเลยมีคนมาแบบรอเยอะมากเลยนะคะ รวมถึงโรสด้วย เอ๊ะมาแล้ว ในที่สุดรอคอยมานานแสนนานเย้ ว้าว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  เย้มาแล้ว เค เดสตินีฉันชอบคำจัง โอ้เลิศ เขินนะรูปเนี้ย เย้ โอ้ เอาให้ครบเลย แบบครบหมดเลยอ่ะ ของปีที่แล้วอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ เออ อุ้ย เย้
และวันนี้ก็คือโชคดีมากๆเลยนะคะ คือโรสบังเอิญเจอกับน้องปอนด์ ณราวิทญ์นั่นเอง ก็คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ จะเป็นวันเกิดของน้องปอนด์แล้วก็แฟนคลับก็ได้ทำโปรเจกต์เป็นหน้าจอตรง MBK เหมือนกันนะคะ วันนี้น้องปอนด์เขาก็เลยได้แบบมาถ่ายรูปกับโปรเจกต์ที่แฟนคลับทำให้ น่ารักมากๆเลย คือโรสอะตั้งใจว่าจะไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยกลับมาถ่ายอีกที ปรากฏว่าโชคดีได้เจอน้องปอนด์ก็เลยแบบได้เจอตัวเป็นๆตัวจริงก็เลยได้ถ่ายวิดีโอถ่ายภาพถ่ายอะไรต่างๆมาด้วยนะคะ ตอนแรกอะโรสกับน้องสาวก็ยังคุยอยู่เลยนะว่า เอ้ยดาราที่เขามาถ่ายกันเนี่ยเขาก็ต้องยืนรอเหมือนเราใช่ไหมเพื่อที่จะถ่ายภาพโปรเจกต์วันนี้ก็ได้เห็นกับตาเลยว่าน้องปอนด์มายืนรอเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะถ่ายโปรเจกต์ที่แฟนคลับทำให้ เป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆเลยค่ะ